สวัสดีครับท่านพี่น้องชาวพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ที่รักทุกท่าน ในรอบปีงบประมาณ 2554 ที่ผ่านมา จังหวัดพะเยาของเรา ได้สร้างชื่อเสียง ให้ ในนามของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาเนี่ย มีหลายกิจกรรมที่เรา สร้างความภาคภูมิใจ ให้กับพี่น้องชาวพัฒนาชุมชนของเรา ในเบื้องต้นนั้น สิ่งที่เราจะต้องพูดถึงก็คือเรื่องของบุคลากรของเราทุกคน ที่ได้ร่วมมือร่วมใจ ในการที่จะผลักดันการทำงานของเราเนี่ยให้สู่รางวัลที่ภาคภูมิใจ ซึ่งรางวัลแรกนั้นที่เราได้รับก็คือ ถึงแม้ว่าจะเป็นรางวัล ส่วนตัวเฉพาะรายแต่ก็เป็นความภาคภูมิใจในนามของสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดพะเยาก็คือ คุณโชติกา มินถา ที่ได้รับรางวัลครุฑทองคำเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2554 อีก บุคคลหนึ่งก็คือพัฒนาการอำเภอเมือง คุณอินทิราทวิชศรี ที่ได้รับรางวัล พัฒนาการอำเภอ ดีเด่น นะครับ ซึ่งบุคคลทั้งสองที่ผมกล่าวมานี้ก็ถือว่าเป็น บุคคลที่ได้ สร้างชื่อเสียงให้กับพี่น้องชาวพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา และอีกรางวัลหนึ่งที่เป็นระดับบุคคลก็เหมือนกันก็คือ นักประชาสัมพันธ์ดีเด่นคุณสุทธิเกียรติจันทพันธ์ นักวิชาการ กลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชนของเรา ก็ได้รับรางวัลนักประชาสัมพันธ์ดีเด่น แล้วก็ อีกรางวัลหนึ่งที่เราภาคภูมิใจในนามของทีมพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาของเราก็คือ โครงการสำนักงานพัฒนาชุมชนใสสะอาด ซึ่ง โครงการนี้ทางกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยได้ดำเนินการจัดการประกวด ผลงาน ของ จังหวัดพะเยาเราก็เป็นจังหวัดชนะเลิศในระดับเขตตรวจราชการ เขตภาคเหนือ ตอนบน2นะครับที่เราได้รับรางวัลชนะเลิศ ก็คุณงามความดีเหล่านี้ก็อยากจะฝากให้ ท่านพี่น้องชาวพัฒนาชุมชนทุกคนนะเราจะต้อง ร่วมมือร่วมแรงด้วย กันอีกครั้งหนึ่ง รางวัลต่อไปนั้นเป็นรางวัลการประกวด KBO ซึ่งรางวัลนี้เป็นนวัตกรรมในเรื่องของการเสริมสร้าง องค์ความรู้ให้กับ เครือข่ายโอท็อปของเรา ซึ่งเราก็ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 ของการประกวด KBO ประจำปี 2554 และ อีกรางวัลหนึ่ง ซึ่งตอนนี้กรมการพัฒนาชุมชนกำลังจะประกาศผล ซึ่งคาดว่าเราจะได้รับก็คือ การประกวดผลงาน เรื่องของ IPA ประจำปี 2554 ซึ่งก็อยากจะฝากให้พวกเราได้คอยติดตามนะครับว่ารางวัลนี้ เราจะได้ลำดับที่เท่าไหร่ ซึ่งคาดว่า ไม่เกิน 1 ใน 5 นะครับ ขณะนี้เราติดมา 1 ใน 10 แล้ว แต่เราจะอยู่ใน 1 ใน 5 เพราะนั้นก็ขอให้ติดตามไว้นะครับ ความภาคภูมิใจที่ ผมได้เอ่ยถึงผู้ชนะ เลิศ และรองชนะเลิศทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ ก็ถือว่าเป็นความ ร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวพัฒนาชุมชนของเรา ขอให้ พวกเราเนี่ยจงรักษาความดีเหล่านี้ไว้ แล้วก็ในปีงบประมาณ 2555 เราก็จะมาร่วมกันในการทำงาน ในโอกาสที่ ได้ขึ้นต้นปีงบประมาณนี้ผมก็อยากจะขอให้พี่น้องชาวพัฒนาชุมชนเนี่ย ได้ เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ เริ่มต้นในการที่เราจะส่งกิจกรรมเข้าประกวดในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับรางวัลที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นรางวัล KPO Contest ประจำ การประกวดนะครับประจำปี 2554 นะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของจังหวัดพะเยานะฮะโดยเฉพาะพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาซึ่งเกิดจากการมีส่วนร่วมของหลายๆฝ่ายนะฮะและก็โดยเฉพาะท่านผู้การจังหวัดต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้โอกาสของคณะเครือข่าย KPO ของจังหวัดพะเยาได้ทำงานอย่างเต็มที่ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับและก็กลุ่มบ้านถักทอเชียงคำนะครับและพัฒนาพี่น้องพัฒนาชุมชนทุกท่านนะครับที่ส่งแรงใจไปเชียร์ในการประกวดที่กรุงเทพนะครับเราก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2มานะครับแล้วก็ปีหน้านะครับเราคิดว่าเราน่าจะทำได้ถ้าไม่เท่านี้ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ครับสำหรับรางวัลนักประชาสัมพันธ์ดีเด่นของกรมปีนี้นะครับผมก็มีความดีใจและภูมิใจครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับเพราะว่า76 จังหวัดนะครับจังหวัดพะเยานะครับได้1 ใน 5 ของเจ้าหน้าที่นะครับ ก็สำหรับรางวัลนี้ก็เนื่องจากว่า ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องชาวพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับตั้งแต่ท่านพนักงานจังหวัดหัวหน้ากลุ่มงาน แล้วก็ท่านพนักงานทุกท่านนะครับที่ให้ข้อมูลต่างๆให้กับผมแล้วก็จะสามารถที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องได้รับทราบครับทางระบบ OA หรือว่าทางเว็บไซต์ต่างๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโชติกามินถาเจริญ ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา จากการทำงานกับกรมการพัฒนาชุมชนมา ตลอดระยะเวลา 10 ปี ดิฉันมีความรู้สึก ภาคภูมิใจมากที่ได้ทำงานในการเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนให้ชุมชนมีความ ยั่งยืนค่ะ
อีกรางวัลหนึ่งที่ได้ก็คือเป็นรางวัลของกรมพัฒนาชุมชนเป็นรางวัลนักประชาสัมพันธ์ดีเด่น ของกรมพัฒนาชุมชนในปีพุทธศักราช 2554 ซึ่งเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติสำหรับตัวดิฉันเองด้วยเพราะตัวดิฉันเองจะทำงานด้านวิทยุ และเรื่องของเป็นนักจัดรายการวิทยุชุมชนในนามของวิทยุพะเยารัฐเป็นวิทยุ ข่าวสารบริการสาธารณะ คลื่น 102.75 เมกะเฮิรตซ์ทำในเรื่องประชาสัมพันธ์งานต่างๆช่วยเหลือ ไม่ว่าจะงานของ หน่วยงานต่างๆของพัฒนาชุมชนของสาธารณสุขหรือกลุ่มองค์กรต่างๆ